สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ทางครอบครัวเรานะคะก็ได้ชวนกันไปท่องเที่ยวในสถานที่ใกล้ๆนี้นะคะ ก็คือแถบแถวเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ เราก็มาถึงเขื่อนอุบลรัตน์เราก็แวะแห่งแรกเลยก็คือเป็นคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่แบบที่มีสวนสัตว์ด้วย เราก็เข้าไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะ เมื่อทานอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูสวนสัตว์กันค่ะ
อีคิวกินครับ
ฮัลโหลค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เราก็ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่ใกล้บ้านอีกแล้วนะคะ แถวแถวเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่แล้วในคาเฟ่ก็จะมี สวนสัตว์ให้เราชมด้วยนะคะ ก็จะมีเต่ายักษ์นะคะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าอะไร ก็จะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ถามว่าร้อนไหมก็ปกติของเมืองไทยนะคะ ที่จะร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าออกจากบ้านก็ต้องทำใจเรื่องที่จะต้อง สู้กับความร้อนนะคะ ก็ น่าเที่ยวนะคะ ที่ตรงนี้ก็ถือว่าจัดเป็นคาเฟ่ที่ทำได้สวยทีเดียวค่ะ หลังจากเรา ชมที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปชมกันต่อที่สกายวอล์กนะคะ ซึ่งตรงนี้เรียกว่า Pool and Skywalk นะคะ จะอยู่ที่ช่องเขาขาดนะคะ แล้วก็จะเป็นสกายวอล์กที่ทำยื่นออกไปในเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เราก็ไปชม ที่เขื่อนนี้นะคะ เดี๋ยวตามน้อง EQ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราพาน้อง EQ มาเดินสกายวอล์กโนนสังภูแอ่นนะคะ อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่เองนะคะ ค่อยๆเดินนะครับลูก เดินไปเลย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ สำหรับที่นี่นะคะ เราก็จะต้องไปจอดรถที่อุทยานภูแอ่นก่อนนะคะ เพื่อที่จะชำระค่าเข้าชมแล้วก็มีค่ารองเท้านะคะ คนละ 60 บาท ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะคะ ก็เมื่อเราถ่ายภาพหรือเที่ยวชมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถนำกลับบ้านได้เลย โอ๊ยอีคิวเก่งมากเลยเดินต่อไปเดินต่อไป Let's go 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 go
เก่งเก่งเก่ง ก็สกายวอล์กตรงนี้นะคะ จะยื่นลงไปในเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของแจงเหมือนกันนะคะที่มา
อาแจงมาอาแจงมา
ค่ะ
อาแจงมา
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำนะคะ เราก็จะเอารถมาจอดที่อุทยานจัดไว้ให้ จากนั้นนะคะเราก็จะต้อง ซื้อรองเท้านะคะ ท่านละ 60 บาทนะคะ ซึ่งรองเท้านี้เมื่อใช้แล้วก็จะให้เรานำกลับบ้านได้เลย เราจอดรถไว้ที่อุทยานแล้วก็ขึ้นรถตู้ของอุทยานไปที่สกายวอล์คค่ะ